สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญค่ะนะคะ ก็ซึ่งวันนี้นะคะน้องแนนก็ จะมาทำคลิปกันนะคะเล่าเรื่องที่บ้านกันนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องที่บ้านนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะ มีเรื่องอยากจะพูดนะคะ ก็ หลังจากที่น้องแนนเริ่มกลับมาทำคลิปแบบบ่อยขึ้นนะคะ น้องแนนก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ก็ส่วนมากก็ให้กำลังใจน้องแนนนะคะ ว่าน้องแนนสู้ๆนะ น้องแนนนู่นนี่นั่นนะ น้องแนนก็ดีใจด้วยนะคะ ที่เห็นพี่ๆที่คอยให้กำลังใจน้องแนนมาตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แต่น้องแนนไปเจอเม้นต์หนึ่งนะคะ สะดุดใจน้องแนนมากเลยนะคะ ก็มีพี่สาวเขาเม้นต์มาว่า น้องแนนเมื่อก่อนสวยมากเลยนะทำไมตัวตอนนี้คือปล่อยตัวแบบจนแก่ไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ น้องแนนเห็นแล้วก็ น้องแนนแบบน่ารักในความคิดของพี่เขามากเลยนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนก็อาจจะเคยเห็นกันว่าน้องแนนนะชอบแต่งตัวนะคะ แบบว่า แต่งตัวบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่งตัวบ่อยแหละ เพราะน้องแนนเมื่อก่อนนะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ น้องแนนก็ เวลาจะก่อนจะทำคลิปน้องแนนก็จะคอย แน่กดไปด้วยเอา ก่อนจะทำคลิปนะคะ น้องแนนก็คอยจะแต่งหน้าก่อนนะคะ แต่งตัวก่อนให้มันสวยแล้วก็ค่อยค่อยถ่ายคลิปดีกว่านะคะ หลังๆมาน้องแนนก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องตรงนั้นนะคะ เพราะว่า อยู่บ้านเลี้ยงลูกบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆนะคะ น้องแนนก็ไม่ค่อยได้มีเวลาตรงนั้น เลี้ยงนิวตันก็ไม่มีเวลาแล้วค่ะ แต่น้องแนนเห็นแล้วก็น่ารักดีนะคะ เพราะน้องแนนก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าจริงๆแหละ น้องแนนปล่อยตัวแบบมัดผมลุงลังตลอดหน้าก็หน้าสดตลอดเวลาเลยนะคะ <laughs> จริงๆแล้วน้องแนนเมื่อก่อนทำคลิปที่แบบดูดีน้อยก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้องแนนแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ กล้องดีกว่านะคะ ก็ณตอนนี้น้องแนนใช้ iPhone อยู่ ซึ่ง iPhone น่ะ กล้องมันจะไม่ดีนะคะ ไม่ดีตรงที่ว่ากล้องสดคือแย่มากๆ แย่กว่าตัวจริงอีกน้องแนนกล้าพูดเลย จริงๆแล้วหน้าสดน้องแนนน่ะไม่ได้แย่แบบในกล้องนะคะ จริงๆแล้วในกล้องที่น้องแนนไม่ได้แต่งหน้านะคะ แต่พอเข้ากล้องปุ๊บมันจะทำให้มืดลงเลยนะคะ น้องแนนก็ไม่เป็นไร เพราะว่าการถ่ายคลิปกับ iPhone มันจะนิ่งกว่านะคะ ปกติน้องแนนก็ถ่ายกับกล้องพี่นัทก็โอ้ใส่กิ้งเลยค่ะ สิวนี่มองไม่เห็นสักเม็ดเลย แต่มันไม่นิ่งนะคะ ไม่ค่อยนิ่งนะคะ น้องแนนก็ใช้โทรศัพท์ตัวเองถ่ายคลิปดีกว่านะคะ ก็เลย สภาพก็ออกมาประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ก็น้องแนนดีใจนะคะ ที่เข้ามาทักในเรื่องนี้ด้วยนะคะ น้องแนนก็คิดอยู่ในใจว่าต้องมีสักวันแหละต้องมีคนทักน้องแนนแหละแบบน้องแนนทำไมน้องแนน หน้าจริงน้องแนนแย่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอากินน้ำใหญ่เลย นั่งกินดีๆสิลูก โอ้อยากกินน้ำ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่เข้ามาทักน้องแนนน้องแนนก็น่ารักดีนะคะ ก็ มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์ได้ตลอดนะคะ ขอให้คอมเมนต์แบบทางสุภาพด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์ได้ตลอดนะคะน้องแนนก็เข้าอ่านทุกเม้นต์แหละบางเม้นต์น้องแนนอาจจะไม่ได้ตอบบ้างก็ขอโทษด้วยนะคะน้องแนนก็บางทีก็อ่านอยู่ว่าจะตอบก็ลืมน้องแนนก็ขี้ลืมสมองไม่ค่อยจะทำงานนะคะน้องแนนขี้ลืมด้วย แล้วก็วันนี้น้องแนนก็จะเข้ามา ทำคลิปนะคะเรื่องเกี่ยวกับที่บ้านนะคะณตอนนี้นะคะ สถานการณ์ที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะน้องแนนก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะเพราะว่าน้องแนนก็เป็นห่วงที่บ้านมากๆเหมือนกันก็โทรคุยกันเกือบทุกวันนะคะวันไหนที่พ่อออน Facebook น้องแนนก็รีบโทรไปเลยนะคะเพราะพ่อเขาจะเกรงใจไม่ค่อยกล้าโทรมาเขากลัวแบบว่าทางบ้านพี่นัทจะไม่โอเคหรือเปล่าที่จะพูดภาษาบ้าน จะไม่โอเคหรือเปล่าที่โทรคุยกันบ่อยๆ เพราะว่าไม่ได้คุยเป็นภาษาไทยเขาก็กลัวแบบว่าแม่จะรำคาญเอาอะไรเงี้ยที่บ้านจะรำคาญเอาอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยกล้าโทรนะคะก็เลยกลายเป็นว่าน้องแนนต้องเป็นคนโทรเอง แล้วทีนี้น้องแนนก็โทรหาพ่อแล้วเห็นพ่อบอกว่าไม่สบายแบบประมาณ 3-4 วันที่แล้วก็ไม่สบายกัน 3-4 คนเลยที่บ้านนะคะน้องแนนก็ว่าไอ้เป็นโควิดหรือเปล่านะคะ ก็อยากให้ไปตรวจพ่อบอกว่าถ้าเป็นขึ้นมาไม่มีสิทธิ์ได้ไปตรวจได้ไปรักษาหรอก เพราะว่าทุกวันนี้บ้านเมืองก็วุ่นวายมากๆมีทางเดียวคือรอตายแค่นั้นเองพ่อบอกนะคะ แต่น้องแนนก็ ให้ความรู้กับพ่อไว้ว่าต้องดูแลตัวยังไงบ้างนะคะน้องแนนก็ไปอ่านมาว่าต้องกินอะไรอะไรบ้างอะไรร้อนๆนะคะน้องแนนก็บอกพ่ออยู่ ซึ่งบ้านน้องแนนนะน้ำแข็งก็ไม่มีให้กินอยู่แล้วก็เขาจะกินอะไรร้อนๆมากกว่านะคะก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ดูท่าแล้วอาจจะไม่ได้เป็นโควิดอาจจะแบบไข้ทั่วไปนะคะเห็นบอกว่าวันนี้พอลุกขึ้นได้ก็อยากกิน ผัดผักบุ้งก็ใช้ให้น้องสาวคนเล็ก ไปเก็บผักบุ้งไป2 ชั่วโมงก็ยังไม่กลับมาน่าจะไปเที่ยวกันแหละน่าจะ เจอเพื่อนเจอฝูงอะไรก็ไปเล่นนะคะก็ไม่ได้สนใจพ่อก็นั่งรออยู่จนเที่ยงก็ยังไม่มาพ่อก็เลยต้องไปกินข้าวกับน้ำตาลกับน้ำพ่อชอบกินข้าวใส่ข้าวใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลคนๆกินแบบนี้พ่อชอบนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีหรอกกินหวานเยอะแต่พ่อเขาก็ชอบของเขา ก็กินไปก็โทรคุยกันพ่อบอกว่านะตอนนี้นะคะก็ บ้านเมือง เจอ เขาเรียกว่า ภัยใหญ่ที่สุด3อย่างนะคะอันนี้คือของที่พ่อน้องแนนพูดมานะคะก็ใหญ่ที่สุดก็มี3อย่าง ก็จะมี จะมีโรคภัยแล้วก็จะมีสงครามตอนนี้ก็เกิดสงครามอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็จะเจออดตายพ่อบอก ใน 100% น่ะจะเหลือแค่ 10% เท่านั้นพ่อบอกจะล้มตายกันแบบ 90% เลยพ่อบอกอย่างนี้นะคะอันนี้คือพ่อที่พ่อพูดมานะคะก็ความเชื่อของเขานะคะแต่น้องแนนก็เชื่อในส่วนหนึ่งที่พ่อพูดนะคะเพราะว่า ทุกครั้งที่เวลามันมีอะไรแบบนี้ขึ้นมามันจะมาพร้อมกับความเสียหายหรือว่าความแบบสูญเสียเสมอ น้องแนนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้เลยอะไรล่ะลูก เอาไหมไม่เอาแม่เก็บแล้วนะ ไม่ควรเล่นเลยครับน้ำแข็งนะครับอ่ะ ก็ จะว่าไปก็ โอ้ย ก็อย่างที่พ่อพูดแหละนะคะตอนนี้ก็ณตอนนี้สงครามก็กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ก็ยิงกันฆ่ากันอยู่ซึ่งประเทศพม่านะคะจะมีอะไรที่แตกต่างจากที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกครู อะไรที่ทำงานนะคะเขาจะมีไม่เยียวยาให้นะคะของเขาไม่มีคำว่าของรัฐของอะไรนะคะของเขาไม่มีนะคะใครที่ไม่มีงานทำก็คือตกงานเลยไม่มีอันจะกินเลยค่ะก็คือไม่ได้เงินพวกครูพวกอะไรอะทุกวันนี้ตกงานกันหมดไม่มีเงินเดือนเลยนะคะเพราะว่าพอไม่ได้ทำงานก็เขาก็ไม่จ่ายเงินนะคะไม่เหมือนกับที่ไทยนะคะที่ไทยก็ยังพี่นัทก็ไม่ค่อยได้ไปทำงานก็ยังได้รับเงินเดือนนะคะเพราะว่าจะเป็นแบบยังไงก็จะเป็นของข้าราชการหรือว่าจะเป็นของรัฐอยู่ ค่ะ ก็นะคะจะประมาณนี้นะคะพ่อบอกว่าเมื่อคืนก่อนนะคะคืนวันก่อน อะไร เมื่อคืนวันก่อนนะคะพ่อบอกว่า มีหมู่บ้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นมีญาติอยู่ตรงนั้นนะคะก็เลยรู้ข่าวไวกว่าเขาพ่อบอกว่ามีโจร เข้าหมู่บ้านแล้วก็เข้าไปปล้นบ้านนะคะดีที่ไม่ฆ่าคนตายนะคะเข้าไปปล้นทองกับเงินสดมานะคะเพื่อที่ น่าจะเป็นเพราะว่าเกิดสงครามไม่ได้ทำงานไม่มีอะไรกินนะคะก็เลยกลายเป็นว่า ต้องปล้นกินนั่นแหละค่ะก็เริ่มมีโจรขึ้นบ้านกันแล้วทั้งหมดขึ้นไป7บ้านพ่อบอกนะคะ ก็ เป็นอะไรที่หนักมากๆนะคะก็หนักกว่าที่ไทยแหละน้องแนนคิดว่านะคะทุกอย่างเพราะว่า อย่างที่พี่ๆบางท่านที่เข้ามาเม้นว่า แน่นอนว่าฝั่งนู้นนะเวลาเจอโควิดจะหนักกว่าเพราะว่าที่นู่นนะโรงพยาบาลจะน้อยกว่าพวกหมอพยาบาลก็จะน้อยกว่าอยู่แล้ว เมื่อวันที่16ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพ่อบอกว่ามีข่าวออกมาว่า มีคนตาย600กว่าคนแค่วันเดียวนะคะแล้วก็เขาก็ ไม่ได้ซื้อลงอะไรเลยนะคะก็จะห่อผ้าแล้วก็เผาเป็นกองเลยค่ะพ่อบอกพ่อเห็นข่าวมานะคะพ่อก็เลยเล่าให้น้องแนนฟังก็แบบน่าหดหู่มากพ่อบอกว่าในการที่เป็นโควิดอะที่นี่ยังรักษาโอ้ ลูกตกใจเลย <laughs> ลูกตกใจสะดุ้งเลยอ่ะ ก็ อย่าเพิ่งไปนะ ในการที่จะรักษานะคะ ที่นี่ก็อย่างน้อยก็มีหมอพยาบาลใน 100% ก็ตาย 10% ประมาณนี้ แต่ที่นู่นอ่ะ 50-50 เลยค่ะ การตายแบบว่ามากกว่าที่นี่นะคะ รักษาก็ยากกว่าหลายๆอย่างนะคะ เขาบอกพ่อบอกว่าถ้าตายถ้าเป็นขึ้นมารอวันตายได้เลยพ่อบอกยิ่งในชุมชนที่น้องแนนอยู่นะคะ มันจะเป็นชุมชนที่เป็นมอญใช่ไหมคะ แบบชุมชนกลุ่มคนเล็กๆอะค่ะ การรักษามันก็ยากเหมือนกันนะคะ ยากมากเหมือนกันนะคะ ก็ อาการไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็เริ่มมีจนมีอะไรแล้วต่อไปก็อดอยากกันจะเป็นยังไงนะคะ ก็หนักใจมากๆเหมือนกันนะคะ พ่อก็น้องแนนก็ถามว่าแล้วทางบ้านเราอ่ะ จะเป็นปัญหาแบบนี้ด้วยหรือเปล่า พ่อก็บอกว่าก็เป็นแหละ แต่อาจจะไม่ได้หนักเหมือนคนที่อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ในเมืองเขาก็ต้องทำมาหากินถึงจะได้อยู่ เพราะบางคนก็ยังเช่าบ้านอยู่เช่าอะไรอยู่นะคะ แต่อย่างบ้านเราเราไม่ได้เช่าบ้านอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นนะคะ เรามีบ้านเรามีที่ทางของเรา แต่มันอาจจะลำบากตรงที่ว่า เข้าเมืองไม่ได้ซื้ออะไรที่เป็นแบบว่า เป็นของใช้แบบส่วนครัวไม่ได้ อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเห็นพ่อบอกว่ารถเข้าออกไม่ได้เลย จากหมู่บ้านน้องแนนไปเข้าเมืองเพื่อที่จะรับ เครื่องแกงของใช้อะไรสักอย่างอะไรพวกนี้พวกแบบข้าวส่งข้าวสารเข้าไม่ได้แล้วนะคะ ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นพ่อบอกนะคะ ตอนนี้ก็เห็นคนที่มีเงินก็ตุนอาหารไว้ตุนของไว้นะคะ เพราะว่าจะหนักกว่าที่นี่อยู่แล้ว ที่นี่ เราออกมาจากบ้านก็ถึงตลาดถึงอะไรแล้วหากินง่ายกว่าแต่หมู่บ้านน้องแนนนะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ายากลำบากมากๆ เหมือนคนที่อยู่บนดอยอะค่ะ หากินยากนะคะ จะกว่าจะได้ซื้ออะไรแต่ละทีก็โอ้ข้ามป่าข้ามเขาก็เหมือนกันนะคะ อะไรล่ะลูก ก็จะหนักหนากว่ามากๆนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ น้องแนนก็ถามพ่อเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้พ่อก็ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เห็นเมื่อเช้าก็ออกมาคุยด้วยอยู่ยิ้มแย้มอยู่แต่ก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพิ่งลุกได้ แต่ก็ไม่ใช่โควิดนะคะเพราะโควิดอย่างคนที่เคยติดคนหนึ่งขึ้นไปอ่ะตอนนี้เขาก็กักตัวอยู่นะคะกักตัวได้10 กว่าวันแล้ว แต่อาการก็ดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าอาการดีขึ้นอาจจะไม่ใช่โควิดเพราะว่าไม่มีเครื่องตรวจด้วยประเด็นนะบ้านน้องแนนไม่มีเครื่องตรวจถ้าใครที่เป็นไข้หรือว่าอะไรแบบนี้ขึ้นมาเขาก็จะคิดว่าโควิดหมดเลย เขาก็จะไปกักตัวเลยพ่อบอกนะคะแล้วก็ ใครที่แบบว่ามีญาติมาหาลูกมาหาอะไรเงี้ยเขาก็จะกักตัวเหมือนกันนะคะเขาไม่ค่อยให้ไปมา อะไรอ่ะ ไม่โอมคะลูก ก็ประมาณนี้นะคะก็รอติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะว่าต่อไปนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวน้องแนนก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องแนนก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆเนาะเราก็คอยถามที่บ้านเรื่อยๆเพราะว่าพี่นัทก็เป็นห่วงพ่อเหมือนกันนะคะก็ถามอยู่หลายครั้งว่าได้คุยกับพ่อบ้างหรือเปล่านะคะก็คุยเรื่อยๆเลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ เดี๋ยวมีก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็น้องแนนขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับครอบครัวของน้องแนนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ